ปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เด็กปฐมวัยเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่อยู่รอบตัว ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็ก จึงมีความจำเป็นที่ครูปฐมวัยจะต้องตระหนักถึงการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม ทั้งในฐานะผู้ใช้งาน และผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหา เด็กปฐมวัยควรเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล การพัฒนาการคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking เป็นกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบที่ใช้ในการแก้ปัญหา โดยมีการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอน การคิดเชิงคำนวณสามารถช่วยในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างเป็นระบบ และเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น การพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชัน เรียนรู้การคิดเชิงคำนวณได้อย่างไร เด็กปฐมวัยควรได้ฝึกการคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking ใน สี่ องค์ประกอบดังนี้ การแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อย หรือ decomposition เช่น หากต้องการทานไข่เจียวทรงเครื่อง ให้มีรสชาติตามต้องการ ต้องทำอย่างไร เราต้องแจกแจงปัญหาหรืองาน เช่น ไข่เจียวทำได้อย่างไร ต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งทำให้จัดการกับปัญหาได้ง่ายขึ้น จากนั้นจึงมาพิจารณารูปแบบของปัญหา หรือวิธีการแก้ปัญหาอย่าง pattern recognition หากมีปัญหาที่คล้ายกัน สามารถนำวิธีการแก้ปัญหานั้นมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหานี้ได้ เช่น วิธีการทำไข่เจียวโดยทั่วไปทำได้อย่างไร สูตรของไข่เจียวทรงเครื่องมีแบบใดบ้าง แล้วพิจารณาสาระสำคัญของปัญหาหรือ abstractions ซึ่งเป็นการพิจารณาลักษณะสำคัญของปัญหา แยกแยะส่วนที่สำคัญออกจากส่วนที่ไม่สำคัญ เช่น ระบุส่วนผสมและวิธีการทำที่สำคัญของการทำไข่เจียวทรงเครื่องให้มีรสชาติตามที่ต้องการ สุดท้ายออกแบบอัลกอริทึม ซึ่งเป็นการกำหนดลำดับขั้นตอนของการทำงาน เช่น กำหนดขั้นตอนการทำไข่เจียวทรงเครื่องให้มีส่วนผสมและรสชาติตามที่ต้องการ เด็กปฐมวัยควรได้ฝึกการแก้ปัญหาอย่างง่าย ซึ่งอาจเป็นปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน หรือเป็นกิจกรรมที่ครูจัดให้เด็กได้เรียนรู้ โดยอาจจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้ฝึกการคิดเชิงคำนวณทีละองค์ประกอบ เช่น การจัดให้เด็กจัดเก็บของเล่นตามสัญลักษณ์หรือเกณฑ์ที่กำหนด เด็กจะได้สำรวจของเล่นทั้งหมด แล้วจำแนกประเภทและจัดเก็บของเล่น การให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายแบบผู้นำผู้ตามอย่างเป็นลำดับ ทำให้เด็กได้เห็นแบบรูปของลักษณะท่าทาง เป็นการฝึกแบบรูปและความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ การให้เด็กระบุส่วนของร่างกายสัตว์ที่ตนเองชอบ และบอกเหตุผลได้ว่าชอบเพราะอะไร ทำให้เด็กได้ฝึกการสังเกตลงความเห็นจากข้อมูลอย่างมีเหตุผล การให้เด็กได้บอกลำดับขั้นตอนในการเล่นเกม หรือให้เล่ากิจวัตรประจำวัน โดยให้เรียงลำดับเหตุการณ์เป็นช่วงเวลา ทั้งก่อนหลัง เช้า เที่ยง เย็น จะทำให้เด็กได้ฝึกการกำหนดลำดับขั้นตอน หากต้องการจัดกิจกรรมที่ให้เด็กได้ฝึกการคิดเชิงคำนวณครบทุกองค์ประกอบ เช่น การให้เด็กได้คิดวิธีการทำเมี่ยงของตน เริ่มจากได้รู้จักกับเมี่ยง บอกส่วนประกอบและวิธีการทำเมี่ยง หาข้อมูลหลายๆแหล่ง หารูปแบบของการทำเมี่ยงแต่ละอย่าง แล้วระบุลักษณะเฉพาะของการทำเมี่ยง ว่าต้องใช้ใบไม้มาห่อเครื่องเคียงต่างๆ ให้พอดีคำ จากนั้นจึงสรุปวิธีการหรือกำหนดลำดับขั้นตอนของการทำเมี่ยงของตนเองได้ การคิดเชิงคำนวณเป็นวิธีคิดที่มองวิธีการแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งการคิดเชิงคำนวณเป็นทักษะสำคัญของ coding coding เป็นกระบวนการคิดแก้ปัญหารูปแบบหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดหรือใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหา แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถมีได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมเป็น ไม่จำเป็นต้องเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ แต่เรียนรู้ผ่านกิจกรรม Unplug ด้วยการเล่นและลงมือทำ ตัวอย่างการเรียน coding ผ่านเกมเพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณ เช่น เกม coding ใบไม้ เด็กๆจะได้ฝึกใช้คำสั่ง เช่น เดินขึ้น ลง ซ้าย ขวา จากนั้นจึงร่วมกันวางแผนการเดินทางโดยวางบัตรคำสั่งการเดินทางเพื่อหลบหลีกอุปสรรค จากจุดเริ่มต้นไปถึงเส้นชัย เพื่อให้ผู้เดินทางได้เดินตามลำดับคำสั่งได้ถูกต้อง แนวทางการส่งเสริมการคิดเชิงคำนวณ ควรจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยบูรณาการผ่านการเล่น เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงคำนวณ ส่งเสริมให้เด็กได้มีทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษา เพื่อนำไปสู่การคิดเชิงคำนวณ โดยเฉพาะทักษะการแก้ปัญหา และแนวคิดทางคณิตศาสตร์ ที่ช่วยทำให้เด็กได้เข้าใจเกี่ยวกับแบบรูป การแก้ปัญหา การสื่อสาร รวมทั้งการเรียงลำดับเหตุการณ์ ควรให้เด็กลงมือปฏิบัติ โดยเริ่มต้นจากสื่อและอุปกรณ์ที่จับต้องได้ แบบไม่ใช้ไฟฟ้าหรือคอมพิวเตอร์อย่าง unplug ต่อมาเมื่อเด็กมีทักษะเพิ่มขึ้น ก็สามารถเปิดโอกาสให้เด็กเรียนรู้อุปกรณ์ดิจิทัลอย่างต่อเนื่องได้ ควรจัดสภาพแวดล้อมและพื้นที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ใช้ระบบสัญลักษณ์เพื่อจัดเก็บของเล่น ของใช้ เพิ่มเกมที่เกี่ยวกับการคิดเชิงคำนวณในมุมเกมการศึกษา การพัฒนาเด็กให้มีการคิดเชิงตรรกะ คิดเชื่อมโยงเหตุผล รู้ถึงสาเหตุของปัญหาและหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นักคิดตัวน้อย สามารถเติบโตไปเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีในอนาคตได้ด้วยการคิดเชิงคำนวณ